ที่ได้แล้วเอาวางไว้ข้างๆตัวก่อนนะคะ ทักทายกันก่อนนะคุณครูจุ๋มก็วางไว้ข้างๆตัวก่อนนะคะ เจอไหมคะ หาเจอไหมเอ่ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาทักทายกัน ใครพร้อมแล้ว
คุณครู หนูไปหาเจอค่ะ
เก่งมากค่ะ วางไว้เลยค่ะ สวัสดีกันก่อนนะคะ ขอสองนิ้ว สวัสดีสองนิ้ว อ่ะ ใครพร้อมแล้วเกาะไว้ เกาะไว้ ตึ๊ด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 เกาะไว้ที่บ่า เกาะไว้ที่แก้ม เกาะที่จมูก บินไปบินมา บินไปแล้วก็บินมา เกาะที่มือ หรือยัง บินขึ้นไปข้างบน เกาะที่ไหล่ข้างนี้บ้าง ก็บินไปเกาะที่จมูก หนุยหนุยหนุยปล่อยไปแล้วนะ ไปแล้ว สวัสดีกันนะคะ พนมมือสวยๆ ยิ้มด้วยนะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรา
แก
เธอ และ กันแล้วสวัสดี กันแล้วสวัสดี สวัสดีแป้งและคุณครูแซงและคุณครูอะไรคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันพุธสีเขียว
เขียว
อะไร สีเขียว อะไรบ้างสีเขียว ใครอยากบอกบ้างว่ารู้จักสีเขียวแค่ไหน อะไรในโลกนี้สีเขียวคะ
ต้นไม้แต่อะไร
ต้นไม้
ไม้เก่งมาก ต้นไม้แล้วมันมีต้นอะไร
บายบายค่ะ
อีกทีสิคะ
บายบาย
ไม้ ใบไม้สีเขียว ต้นไม้สีเขียวหมดแล้วเหรอในโลกนี้มีสีเขียวแค่นี้เหรอคะ
มีอะไรอีกนะ
สีเขียวสีเขียว
ดูที่ มีอะไร เขียว
มีอะไรอีกไหม
มาเร็วมาดู นั่นน่ะข้างบน
อุ้ย
แตงโม
สีเขียว
มีของมาโชว์ด้วยมันคืออะไรแตงโม แตงโมสีเขียวอ้าวแต่ถ้าผ่า
บอกเออ
แล้วจะสีเขียวครับ
ก็
อืมยกขึ้นด้วยสิครับ
นู่นกระป๋องสีเขียว
ขออีกทีครับ
ครูไม่เห็นเออ
โอ้รถแข่งของน้องสีเขียวยังมีอะไรสีเขียวอีกไหม
กระป๋องนั่นไงกระป๋องใส่นู่นอันนั้นสีฟ้า
เขียววันพุธต้อง
เออสีเขียวอีกสีเขียวอีกแล้วต่อ
กระป๋องใส่
ก็ต่อครับ
กระเป๋าเหรอคะกระเป๋าเหรอคะกระเป๋าสีเขียวเออจริงด้วยจริงด้วย
กระป๋องนั่นน่ะเขียว
ครูดูเป็นกระเป๋า
อ่ากระเป๋าสวยๆสีเขียวขออีกสักอย่างหนึ่งมีอะไรสีเขียว
ไม่ใช่กระเป๋า เออเหมือนกระเป๋าจริงเหมือนกระเป๋าจริงด้วยเหมือนกระเป๋าจริงด้วย
อีก
อืม
อ่ะใครมีสีเขียวตอนนี้ชูให้เพื่อนเห็นเลยเขียวเป็นยังไงมีหลายเขียวนะ
เอามา
เอาตัวต่อเร็วตัวต่อเร็ว
ในโลกนี้นะ อ่านมาแล้วนี่คืออะไรคะ
เลโก้ครับ
เขียว
เลโก้ครับบอกคุณครูเร็วเลโก้ครับ
เลโก้ครับ
นั่นไงอยู่ใน
โก้สีเขียว
เลโก้
ชูไว้เลยนะคะ
รถ
ใครมีสีเขียวอยู่กับมือ เด็กๆดูนะ เห็นไหมคะ มี
รถครับ
ของหลากหลายมาก
โอ้มีอะไรเนี่ยถังสีเขียวของเพื่อนถังสีเขียวเอาตอบเสร็จแล้วปิดไมค์ครับ
ค่ะ อะไรคะ ยังไม่บอกคุณครูเลย บอกคุณครู กระป๋อง กระป๋อง อ่ะ กระป๋องเลโก้ กระเป๋าแตงโม มีอะไรอีกไหมนะ นี่คือเต่า เต่าเอาไว้ทำอะไรคะ เต่าเอาไว้ทำอะไรคะ เต่าเขียวๆ
เขียว
โอ้ มีสองอันเลย ตะเกียบ
นี่ดูสิ
ตะเกียบใช่ไหมคะลูก โอ้โห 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 สะสมของสีเขียวได้เยอะมาก เยี่ยมเลย นี่หาของสีเขียวได้ละ
สีเขียวค่ะ
อะไรบ้างคะ มันชื่ออะไรคะ บอกชื่อหน่อยค่ะ ขอชื่อของมันหน่อยค่ะ แต่ละคน
น้องแพรเปิดไมค์ด้วยนะ
อ๋ออันดินสอ คุณครูคิดว่าเป็นตะเกียบ
อันนี้ก็สีเขียว
น้องเปิดไมค์ได้ไหมครับ
มีอะไรสีเขียว บอกเป็นชื่อสิคะ
ชื่อแบมแบมค่ะ
แบมแบมค่ะ อะไรของแบมแบมสีเขียวบอกมาหนึ่งอย่างค่ะ เดี๋ยวให้เหลือให้เพื่อนๆบอกแบมอยากจะพูดชื่ออะไรคะ
เราบอก ให้เพื่อนบอกมาครูบอกให้เพื่อนบอกมาพูดดีหมด
อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ของแบม
หนูแพรชื่อน้องแพรค่ะ
ค่ะ ของน้อง
มีอะไรมั่งบอกคุณครูสิลูกมีอะไรมั่งน้องมีอะไร
มีบล็อกเกอรี่แบบนี้
พูดดังๆพูดดังๆนะ
มีค่ะ
พูดดังๆค่ะลูก มีบล็อกโคลี่ บล็อกโคลี่บอกครูสิลูก
ปาเล่ค่ะ
แล้วมีดินสอสีชูให้คุณครูดูด้วย
อีกคะ
ดินสอสีพูดดังๆค่ะลูก
ดินสอสีค่ะ
แล้วอันไหน
ดังๆค่ะพูดดังๆ
ดินสอสีค่ะคุณครู
อันไหนเขียวอ่อนทราบไหมคะ
เอาออกไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ตก
อันไหนสีเขียวอ่อน
พอแล้วเราบอกแล้ว
อันไหนสีเขียวเข้ม อันไหนสีเขียวเข้ม อีกมือใช่ เก่งมากค่ะ อ่ะ แล้วเหลืออะไรอีก เหลืออะไรบนโต๊ะอีกไหมคะ ที่เป็นสีเขียว
นะคะด้วย
เยี่ยมมากค่ะ แล้วเด็กๆก็หาได้รวดเร็วดีมาก เอาละ ตาเพื่อนๆบ้างละ บางคนมีสามอันเต็มมือเลย ขอบคุณนะคะลูก ขอบคุณนะคะ น้องขาอะไรของน้องบ้างคะ บอกชื่อสิคะ
มีลูกบอลสองลูกและก็มีฝาค่ะ
รับเลยเก่งมาก เก่งมากค่ะ ทั้งหมดล้วนเป็นสีเขียว ขอบคุณนะคะ คนต่อไปค่ะ ใครมีของอยากชูชูมาเลย โอ้โหอันนี้
กับแม่ จีจ๋าครับ
พอแล้วไม่
ค่ะ ขอดูใกล้ๆหน่อยสิคะ ขอดูใกล้ๆหน่อย
เออนี่ไงข้างก็เขียว นี่ไงพี่
อ่า ตัวมันนุ่มๆด้วยใช่ไหมคะ จับแล้วมันนุ่มๆมีสีเขียว แล้วก็มีอื่นๆ โอเค โอเค ขอบคุณนะครับผม อ่า เห็นแล้ว สีเขียวนะครับ เดี๋ยวคนต่อไป คนต่อไป
ยายปิดไม้ด้วย
หมดหรือยัง
ยายปิดไม้ด้วย
ครับเสร็จแล้วปิดไมค์เลยครับอ้าว
ยายปิดไม้ด้วย
อันนี้อะไรครับ เอออันนี้คือที่ทำอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไรครับ เปิดไมค์หรือยัง
บ้านดีน้ำมันครับ
ครับ เปิดได้ไหมคะของเล่นของชิ้นนี้เปิดขึ้นมาได้ไหมคะ เปิดเองได้ด้วยนะคะเปิดให้เพื่อนดูข้างในมีอะไรนะโอ้โหมีของเล่นมากมายอยู่ข้างในเลยเอาละปิดเองเปิดเองปิดเองไม่ต้องหยิบออกมามันมีดินน้ำมันต่างๆนานาขอบคุณนะครับขอคนสุดท้ายเลยเราจะได้ทำงานกัน คนสุดท้าย ใครยังพาหนูแล้วลูกเมื่อกี้หนูมา หนูมีอะไรคะ พูดชื่อสิคะพูดชื่อมันคือ
เอา
เต่าเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้กอดนุ่ม
เอาไว้ก่อน
ๆนุ่มๆอ่ะเก็บเคี้ยว
เก็บ
ไว้ตัว
ไว้
ขอบคุณ เก่งมาก เอาแล้วนะวันนี้คุณครูเข้าไปในผ่านเข้าไปในพุ่มไม้สีเขียวคุณครูไปเจอเจ้าตัวน้อยๆคุณครูเลยเอามาเยี่ยมเด็กๆมันคือแมลงเต่าทองแต่น่าสงสารมากเจ้าแมลงเต่าทองหายไปครึ่งตัว เดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยกันต่อแมลงเต่าทองให้เต็มตัวให้สมบูรณ์หน่อยได้ไหมคะได้ไหมคะเนี่ยเขามีครึ่งตัวเอง
สวัสดีค่ะคุณครูเร็วๆ
แต่ว่ามันมีข้อแม้นะเด็กๆดูดีๆนะ
ค่ะ
ว่าเด็กๆอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะคะดูก่อน
ดีๆ สวัสดีค่ะ
ดูให้ดีนะจ๊ะแมลงเต่าทองเขามีเขามีลาย
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูดีๆ
เขามีเครื่องวงกลมมันหายไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม ขาสาม สามขาสามขาหนึ่งขาสองขาสามขาข้างนี้หายไปหนึ่งขาสองขาสามขาและหนวดหนวดชี้ขึ้นแบบนี้ก็หายไป เดี๋ยวเด็กๆลองใช้ดินสอก็ได้นะคะสีเทียนก็ได้นะคะช่วยต่อเขาให้เต็มให้เป็นตัวเต็มแต่มีข้อแม้นะว่าต้องเหมือนอุ้ยคุณคุณเลยว้ายคุณคุณเลยไปแล้วอ่ะนะคะจะต้องมีขาจะต้องมีมือของมันหนวดด้วยนะคะลาย อันนี้หายไปครึ่งหนึ่งต่ออีกครึ่งหนึ่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะคะลายต้องเหมือนกันสองข้างเหมือนกันมีขาเหมือนกันโอเคไหม ข้อแม้อีกข้อหนึ่งคืออย่าเพิ่งให้คุณแม่ทำนะเราจะลองทำเองกันดูนะคะเบี้ยวบูดบูดไม่เป็นไรนะ นะคะไม่เหมือนไม่เป็นไรเพราะว่าเราเป็นนักเรียนใช่ไหมเราจะฝึกนะอ่ะละลงมือได้เลยหยิบขึ้นมาเลยค่ะหยิบขึ้นมาเลยลองต่อดูนะต่อให้เจ้าตัวนี้สมบูรณ์แล้วเราจะพาเขาไปไว้ที่ต้นไม้สีเขียวกันนะวันนี้นะคะ เอาเลยนะคุณครูวางไว้ก่อน เด็กๆต่อเองให้คุณแม่ ทำนิ้วชี้ให้ได้นิดนึงว่าไปทางไหนแต่เราไม่ให้พ่อแม่วาดให้นะคะนะคะอ้าวลงมือใครอยากใช้ดินสอ ใครอยากใช้สีเทียนตามสบายเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะลากดูสิคะลากลากพุงลากพุงของเจ้าเต่าทองก่อนโค้งโค้งอ่าคุณพ่อคุณแม่ขาคุณพ่อคุณแม่แค่ทำนิ้วล่างให้เขาเฉยๆก็พอนะคะให้เขาลองขีดเอง ขีดไม่สวยไม่ว่ากันนะขีดไม่สวยไม่เป็นไรนะคุณครูจุ๋มขอดูฝีมือเด็กนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะเนี่ยคุณแม่แค่เอานิ้วล่างให้เห็นรอยเงาเงาเฉยๆขอบคุณมากค่ะนั่นแหละอ่ะเด็กๆดูนะคะบ้านนี้อ้าวลองเลยลูกตามมือคุณแม่ไป ค่ะตามมือคุณแม่ไปเลย จับดินสอให้สบายสบายมือนะคะจับให้สบายมือจับอย่างนี้อาจจะเมื่อยมือนะลองจับให้ถูกต้องสิ แล้วก็ลาก อย่ากลัวที่จะผิดนะผิดไม่เป็นไรเบี้ยวไม่เป็นไรเบี้ยว
พูดใหม่
นี่เลยแสกแล้วค่ะ
ค่ะขอดูนะคะแล้วมีขาหรือยังคะ
มีแล้ว
โอ้โหทำเองทำเองน่ารักมากค่ะลูกมีมียิ้มด้วยนะคะเขาเติมหน้ายิ้มให้ด้วยเก่งมากลูกอยากลงสีสวยๆไหมคะ
มี
อ่ะลงสีสวยๆให้คุณครูเลยนะเด็กๆดูนะคะเพื่อนทำเองเลยนะคะน่ารักมากลงสีเลยค่ะลูกเก่งมาก
ค่ะ หนูมีสีใหม่อยู่ด้วย
สีใหม่มาสีใหม่มาเหลาหรือยังคะมันเหลา
น้องแม่
โอ้โอ้โห เติมมากมีสีอ่อนสีเข้มเลยนะคะเอาเลยค่ะลงมืออยากให้สีอะไร วันนี้เต่าทองไม่ต้องสีแดงสีดำก็ได้นะสีรุ้งได้หมดเลยสีชมพูสีหวานหวานที่หนูชอบนะคะ ตามจินตนาการของหนูนะลูก ชอบสีส้มระบายจุดกลมๆด้วยนะคะ เก่งมากเลยลูก ลองดูคุณแม่ค่ะถ้าเขาไม่ได้จริงๆคุณแม่จุดๆให้เขาก็ได้ค่ะเขาจะได้รู้สึกเออได้สำเร็จนะคะอ่าให้เขาได้ประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้าจะให้นั่นดีก็ก็ลองทำมือล่างไปก่อนแต่ถ้าน้องไม่ไหวจริงๆคุณแม่จุดๆให้เขาลากตามรอยจุดก็ได้ค่ะ ให้อารมณ์ดีหน่อยนะคะ อ่ะให้คุณแม่ทำรอยจุดให้ลูกตามรอยจุดได้ค่ะนะคะ เห็นแล้ว โอ้โห สวยมากค่ะลูก ลงมือลงสีได้เลยนะคะ สุทัตตาคือชื่อน้องหรือชื่อคุณแม่คะ สุทัตตา อ่า ระบายในจุดกลมๆ เด็กๆได้สังเกตไหม ว่าครึ่งวงกลมอันนี้เนี่ยมันมีครึ่งเดียวเอง แล้วถ้าต่อมันจะกลายเป็นรูปทรงอะไร เด็กๆได้สังเกตไหมคะ คุณครูจะลองต่อดูนะ อ้าว ครึ่งวงกลมสองอัน กลายเป็นวงกลมไปได้เลย เห็นไหมดูสิ เห็นไหม อ่า ของเด็กๆได้เป็นรูปอะไรเอ่ย แล้วสองข้างมันจะเหมือนกันนะ มันจะมีกลมๆสองอันเหมือนกันเลย ขาก็สามข้างเหมือนกันเลยนะคะ ลองดูแล้วอย่าลืมหนวดด้วย เวลาเจ้าแมลงไปไหนเจ้าแมลงเขาต้องใช้หนวดแตะแตะแตะดู ถ้าไม่มีหนวดแล้วก็น่าจะลำบากเลยนะ แล้วลงสีสวยๆ สีอะไรก็ได้นะ ตามจินตนาการค่ะ สำเร็จไหม ลองทำกลมๆดู สำหรับอนุบาลหนึ่งจะยากสักหน่อยนะคะ แม่ขาไม่ไม่ต้องการเอ่อความสวยงาม
คุณครูน้องแพรเสร็จแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูค่ะ ยกขึ้นมาให้เพื่อนๆและคุณครูดูลูก หนึ่งสองสาม แพรทำงานเร็วแล้วก็หาของได้เร็ว เออ ดีมากค่ะลูก
ครูครับเอต้าเสร็จแล้วครับโชว์ด้วยโชว์ด้วยเออ เอต้าเสร็จแล้ว
เอาละลงสีได้เลย ค่ะ ลงสีเลยค่ะลูก อ่ะคนต่อไปค่ะ ใครอยากจะโชว์คุณครูคะ น้องแพรค่ะน้องแพรลง
โชว์เร็วเอต้าโชว์
อ๋อ อันนี้ค่ะ ลงสีเรียบร้อยแล้วด้วย อ่า
โอ้เอต้าซีกหนึ่งหายไปไหน
เดี๋ยวนะ จำ จำข้างหนึ่งได้ไหมคะ
เอต้าโชว์แล้วโชว์แล้วเออให้เพื่อนโชว์มั่งลูก
จำอ่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูขอดู
ของใครเอต้าครับบอกคุณครูเร็ว บอกคุณครูเลยคุณครูไม่รู้ว่าของใคร เอต้าครับเสียงดัง
ของใครครับบอก
เอต้าครับบอกเร็วอายอาย
เอด้าค่ะ คุณครูน้องแพรเอาสีชมพูได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูก ได้สีอะไรก็ได้ตามจินตนาการ
โชว์นะ
อ้าวเปิดครึ่งหน้าก็ได้ลูก
โอ้โชว์ดังพอ
เปิดครึ่งหน้าก็ได้ใครเขินตอนนี้นะ
อ่าคนอื่นโชว์บ้างอ่า
ใช่ไหมครึ่งหน้า
อ้าว ปิดปิดไมค์ครับปิดไมค์คนอื่นได้พูดมั่งปิดไมค์ครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวลองฝึกเขียนชื่อดู อ่ะ อันนี้ขาเป็นสีฟ้าสดใสนะคะ ครบไหมขาครบไหมครบ อู้ครบเลย ดีมากค่ะ ลงสีนะคะ ลงสี จุดสีสดใสได้เลยนะคะ
บอกน้องเพลงค่ะ
น้องพีค่ะ
พูดดังๆ
อาเดียงค่ะ
คุณขาพรี ค่ะหนูลงสีได้เลยลูกเพื่อนเขาลงสีแดงไปแล้วสีส้มก็มีบางคนชอบสีชมพูนะคะอย่าลืมนะคะจุดสีหนึ่งตัวสีหนึ่ง
ค่ะ สีอะไร จะเอาสีอะไร
สีกันให้สดใสนะคะ
หมดแล้วลงสีลงสี
ยายยายปิดไมค์สิคะ
อืมลงสี
ยายลองสีเหรอ
แหมคุณยายอย่าลืมไปค่ะน้องน้องจำได้อ่ะเดี๋ยวให้เวลามีสมาธิสักครู่หนึ่งแล้วใครอยากจะโชว์การลากเส้นที่เป็นตัวของมันชูขึ้นมาเลยนะคะคุณครูจุ๋มจะอึ๊บไว้ก่อนนะจะได้มีสมาธินะ
อืม
ครับยกมือแล้วชูผลงานเลยครับ ขอดูหน่อยสิมีจุดเท่ากันไหมมีขาเท่าโอ้โหระบายสีแล้วด้วยครับเดี๋ยวนะนิ่งๆไว้ จับตัวตรงๆสิลูก อ๋ออ๋ออันนี้วาดเองแน่นอนเลยดีมากค่ะดีมากครับผมเขียนชื่อได้หรือยังครับ ลองเขียนชื่อดูนะครับหัดเขียนชื่อด้วยนะลูกเอาดินสอเขียนนะครับ เด็กๆคะอนุบาลหนึ่งปลายปีละฝึกเขียนชื่อทุกวันนะคะเดี๋ยวพอเป็นพี่อนุบาลสองแล้วเราจะคล่องปลื้อเลยนะคะลองเขียนหัวกลมๆให้ได้นะเขาเรียกว่าหัวกลมตัวเหลี่ยมนะคะเขียนเท่าที่ได้นะ เขียนชื่อเล่นก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าชื่อเล่นจะสั้นหน่อยนะ ระบายสีสวยๆสดใสเลยนะเนี่ยคนที่โชว์ขึ้นมานี่ทุกคนแจ๋วมากเลยสีสดใสมาก อ๋อน้องถนัดซ้ายเหรอลูกค่ะ
อ่ะ
ครูขาหนูแสกแล้วค่ะ
วันนี้
เดี๋ยวคุณครูขอดูนะคะอ๋อระบายสีแล้วด้วยจุดมีหลายสีเลยแดงเหลืองฟ้า ขอดูหนวดหน่อยนะคะคุณครูขอดูโอ้เขามีหนวดครบขาครบ เลิศมากดีมากค่ะแล้วหนูเขียนชื่อได้หรือยังคะลูก
ได้แล้วค่ะ
ลองเขียนชื่อดู เขียนเลยนะคะเอ๊ะทั้งสัปดาห์นี้เด็กๆรู้จักแมลงไปกี่ชนิดแล้วคะ รู้จักเยอะหรือยังอ่ะ ทั้งอาทิตย์เลยมีแต่แมลงแมลงเลยใช่ไหมคะ
แมลงปอ
อ่า
แรงเต่าทอง
แมลงเต่าทองอะไรอีกผีอะไร
นี่ นี่
ผีอะไร
ผีเสื้อ
ครับ
ครับ
อะไรอีก
ผีเสื้ออ่าผีเสื้อโอ้เยอะเหมือนกันนะเต็มโลกไปหมดเลยอ่ะ
อะไรอีก
มีอะไรอีกคะตอนกลางคืนมีแมลงอะไรลูก
แมลงปอผี แมลงเต่าทอง ยุง
อ่า
ยุงไหม
วาย
มีไหมยุง ยุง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 แล้วมากัดเด็ก
มีไหมคะ
เด็กกัดออกเลือดกัดจิ๊บออกเลือดยุงมายุงยุงยุงมายุงยุงยุง
นี่
เอาไปไหนอีกมาเร็ว
ใกล้
เด็กที่
ใกล้แต่อย่าใกล้
วงการเด็กอยู่นะ
เด็กอันตราย
เด็กไม่เรียนนะ อืม ครับครับครับไม่ต้องโชว์แล้วคุณครูเห็นแล้วเมื่อวานไม่ต้องโชว์แล้ว
แมลงอ่ะ
ครับ อ๋อทำระบายสีต่อเร็ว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 
อย่าเพิ่งมัวเล่นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโชว์พร้อมกันนะ สักอีกสองนาทีนะคะ เราจะชูพร้อมกันแบบมีสีด้วยนะ สีสันสวยงาม สักสองหรือสามนาทีก็ได้ อ่าเดี๋ยว มีชื่อครบเลย อนุญาตว่าถ้าเกิดใครเขียนชื่อจริงยาว เขียนชื่อเล่นก็ได้ แต่ขอให้ลองเขียนดูนะลูกนะ ฝึกเขียนชื่อทุกวัน เขียนหนึ่งทับสองด้วยถ้าเขียนเป็น คุณครูเห็นเลยขอบคุณตากล้องนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองค่ะ เห็นเด็กๆชัดเจนเลย พี่ครับ พี่เสร็จแล้วเหรอครับ ขอสีด้วยนะ อ้าวโห โอ้โห อันนี้นะคะ เหมือนแมลงเต่าทองมาก แดงดำเหมือนมากเลยค่ะ จุดนะคะ จุดของเขาตรงกันเป๊ะเลย หนวดขา อ้าว ขาหายไปข้างนึงนะ ขาหายไปข้างนึงนะคะ จุดกลมใหญ่ๆ เท่ากันเป๊ะเลย อ้าวช่วยทำขาเพิ่มอีกข้างหนึ่งสิคะ ให้เข้มๆเหมือนกันสิลูก ลองดูสิขาตรงไหนหายไป ขาหนูหายไปข้างหนึ่งลูก เอาสีดำขึ้นมาเร็ว <laughs> ทำให้เท่ากันค่ะ ลองสังเกตดูว่าอะไรหายไป อ่า เอาชูขึ้นมา แตนแตนแตน ครบเลย เก่งมาก เอาละเดี๋ยวรอเพื่อนสักประเดี๋ยวนะคะ ของเราเสร็จแล้ว พักหายใจแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะโชว์พร้อมกันทั้งห้องเลยนะ คุณครูขอดู โอ้ย สีส้ม สีส้มก็มี เอา เชิญเลยค่ะ อ่า เต็มมาก ภาพสมบูรณ์แบบดีมากค่ะ ครบจุดครบ ลากเส้นชัดเจน เยี่ยมค่ะลูก รอเพื่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยว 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 เขียนชื่อหรือยังคะ เขียนชื่อหรือยัง
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นรออีกสักหนึ่งนาทีค่ะ เราดูพร้อมๆกัน เราจะดูของเพื่อนด้วยนะคะ อ่า วาง วางไว้ใกล้ๆตัว ระหว่างนี้ ระหว่างนี้ เด็กๆก็เก็บสีเข้าที่เอง ทำเองเล่นเอง เก็บเองนะคะ ทำเองเล่นเอง เก็บเองเลยนะ แล้วอย่าลืมว่างานทุกงานอย่าให้ยับ อย่าให้หาย เอาไปใส่แฟ้ม วันที่คุณพ่อคุณแม่มาโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่จะนำมาส่งที่ครูแป้งกับครูแซงนะคะ ครูแป้งกับครูแซงจะเอามาส่งที่ครูจุ๋มอีกทีหนึ่ง แล้วคุณครูจุ๋มจะได้ดูผลงานเปรียบเทียบว่าเด็กๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นหรือเปล่านะ อย่าให้หายนะ โอเค ตอนนี้อย่าเพิ่งเก็บนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะโชว์พร้อมๆกันนะ ได้ข่าวว่ามีเด็กบางคนนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้คุณแม่ป้อนข้าวเลยนะสามารถตักทานเองได้ใช่ไหมใช่ไหมเออเดี๋ยวคุณครูจุ๋มจะดูซิว่ามีใครบ้างนะต่อไปนี้นะเอาละใครเสร็จแล้ว
บอกคุณครูว่าเร็วๆเข้า
ตอนบ้านโชเห็นไหมคะตักได้
มาโชว์ดิ บอกคุณครูสิละ ปันปัน
ดีจัง
ให้น้องไม่ต้อง
เขาไม่เหมือนใครเลย
อะไรเร็วๆครับ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
ฟ้า ฟ้าเลยนะคะได้เลยลูก โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอเค หนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะอ่ะเมื่อกี้ฟ้าแดงอันนี้แดงฟ้า เป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใครเลยดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะดิขอบคุณค่ะครูก่อนนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะครูดี
เสร็จแล้วเก็บสีเลยนะแล้วเดี๋ยวเรา
อืม
เตรียมมาชู
ทางครูขาหนูเสร็จแล้วค่ะ
กันเราเตรียมมาชู ชูไว้ให้คุณครูเห็นหนวดของมันหน่อยค่ะขาก็ครบ มียิ้มหวานด้วยดีมากหนูระบายสีเองด้วยใช่ไหมคะ
คองค่ะ
อ่าไหนลองเก็บสีเข้าที่เองนะคะแล้วรอเพื่อน
คุณครูขา
นะคะ เร่งมากเพราะเพื่อนบางคนยังขาว่ายังไงคะลูกอ่า นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ให้คุณครูเห็น
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะมีหลายสีเลยจุดๆมีหลายสีสวยมากค่ะสดใสดีมากแล้วหนูเขียนชื่อเองแล้วใช่ไหมลูก เขียนแล้วนะฝึกไว้แล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ถีมายังยังไม่ได้ เขียนเพราะว่ามันที่เต็ม
ปั่นที่เต็มอ่าเด็กๆจะฝึกกะพื้นที่ด้วยต่อไปนี้นะคะถ้าอันไหนว่าเขียนเยอะแล้วมันเต็มเราก็จะเขียนให้ตัวมันเล็กลงเล็กลงหน่อยนะนะคะนะเราจะฝึกเองอะไรเองหมดเลย อ่า สีเข้าที่แล้วใช่ไหมเราจะโชว์ ไม่อยากเล่นเพราะบาง กันเนาะเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ อ่าค่ะเห็นแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้โหทำงานเร็วจังเลยอ่ะเปิดเทอมมาแป๊บเดียวเองเด็กๆพัฒนาไปเยอะมากเลยเนาะ คุณครูจุ๋มจะนับแล้วนะคุณจุ๋มขอนับถอยหลังก็แล้วนะคะแล้วแม้ว่าใครยังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรชูขึ้นมาแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเวลายังไม่หมดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูพร้อมๆกัน เจ้าเต่าทองหน่อยก็ดีนะคะ จะได้รู้ว่าเป็นของใคร ใครยังไม่เสร็จชูขึ้นมาได้ลูกแล้วเดี๋ยวเราจะทำต่อยังมีเวลาเหลืออีกนิดนึงค่ะโอ้โหของคุณครูก็เสร็จแล้ว ไหนไหนของเด็กๆล่ะคะ ชูขึ้นมาชูขึ้นมาคุณครูนับหนึ่งถึงสิบค่อยเอาลงนะ ชูขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ขอดูหน้าเด็กๆด้วยนะ เก่งค่ะลูกห้าหกเจ็ดสวยมากค่ะแปดเก้าสิบยกนิ้วให้เลยเก่งมาก เอาละเด็กๆที่เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆที่เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเก็บนะ เราจะ bye bye กันก่อนนะ ส่วนใครที่ยังไม่เสร็จยังเหลือเวลาอยู่อีก สองสาม นาทีทำให้เสร็จแล้วค่อยเก็บนะคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าคุณครูแซงใจดีคุณครูแซงให้เวลาต่อได้อีกนิดหนึ่งคนที่เสร็จแล้ว bye bye กันจ้า วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา
ครูช่วยฉันสองอันนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวคุณครูจะบายบายคุณครู
เลยละ วันหน้ายิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye อ่าสักครู่ค่ะ เมื่อกี้คุณใครอยากจะโชว์อีกไหมคะ สุดท้ายคุณครูให้โชว์ค่ะ มีใครจะโชว์ไหมคะ เชิญเลยลูกยกขึ้นมาเลยอ้าวยกขึ้นมายกขึ้นมา